อีกน้ำตกที่ไม่น้อยหน้าใคร
น้ำตกเหวสุวัต
น้ำตกเหวสุวัต
<laughs>
น้ำตกนี้มาแล้วจ้ะ
ลืมไม่ลง
ลืมไม่ลง
น้ำตกเหวสุวัตแรงไหม
ลองมาปล้ำกับมันดูสิ
ลองมาปล้ำกับมันดูสิ
<laughs>
สรุปว่ามาแล้ว
จะมาอีก
จะมาอีก
<laughs> ว่าอย่างน้อยคนนี้เล่นไปสี่ครั้ง <laughs> โอ้สุดยอด
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้ ได้ Ford Raptor ของ Ford ประเทศไทยมานะครับ ก็จะพาไป ลุยชมธรรมชาติ สาม จุดด้วยกันของน้ำตกสวยๆ ทั้งที่นครนายก แล้วก็ที่เขาใหญ่ครับอืมเอามา ตอนนี้ถึง นครนายกแล้วครับ ไปดูน้ำตกกันสามสาย โชคดีของประเทศไทยโชคดีของพี่น้องชาวไทยและโชคดีของโลก ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ถูกผนวกไปเป็นมรดกโลกเรียบร้อยแล้วแล้วก็พี่น้องชาวไทยนะครับมีโอกาสมาเที่ยวชมสัมผัสธรรมชาติมาพักผ่อน ไม่แค่นั้นพี่น้องชาวต่างชาติอย่างวันนี้มีมิสเรียนะครับมิสเรีย ก็มาอ๋อ you you like waterfall
I like waterfall. It's beautiful.
อ่า
If you get close, there's a small rainbow.
อ่า
Very pretty.
อ่า beautiful
Beautiful. Beautiful.
Yes.
เนาะ In America have
In America, we have waterfall, but nothing like this. This is very new. Lots of trees, lots of rocks, lots of plants. Thailand is very humid, so there's a lot of life here.
อืม
Very new.
อ่าอ่า
Yeah.
เราพูดสั้นๆพอฟังได้ถ้าพูดยาวไปแปลกันเอาเอง <laughs> และนี่น่าจะเป็นน้ำตกสายเดียวของประเทศไทยนะครับ ที่เอาชื่อของโจรมาตั้งเป็นชื่อน้ำตกนะครับ โจรชื่ออะไรนะฮะ
โจรชื่อสุวัฒน์ครับ
โจรสุวัต
ชื่อสุวัฒน์
ไปปล้นใครมาโจรนี้
คือเดิมแต่ก่อนแหละตรงนี้เนี่ยจะเป็นหมู่บ้าน
อ๋อ
หมู่บ้านนะครับ อย่างทุ่งหญ้าที่นักเที่ยวเข้ามาในอุทยานเนี่ยเทียนสองฝั่งข้างทางสมัยก่อนเป็นไร่เลื่อนลอยของชาวบ้านมาก่อน
อ๋อ
พอตอนหลังก็กลายเป็นหมู่บ้าน
อ๋ออ๋อ
หากกลายเป็นหมู่บ้านก็พอเป็นหมู่บ้านใหญ่ขึ้นเป็นตำบลเขาใหญ่ โดยขึ้นอำเภอขึ้นอยู่กับอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
อืม
พอตอนหลังคุณสุวัฒน์ซึ่งเป็นโจรเนี่ยมาหลบซ่อนในพื้นป่าแห่งนี้
ว่า
หลบซ่อนที่นี่
อ๋อ
ทางการตำรวจสืบทราบก็มาล้อมจับ พอล้อมจับก็โดดน้ำหนีการจับกุมแล้วก็มาจมน้ำเสียชีวิตที่นี่ก็เลยชื่อน้ำตกเหวสุวัฒน์ณปัจจุบันนี้
โจรจมน้ำ
ใช่ครับ
โธ่โจรไม่ข้าม
โจรไม่ข้าม
<laughs> ก็เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ของน้ำตกสายนี้นะครับแต่ความงามของมันนี่ก็ไม่ยิ่งหย่อนใครในประเทศไทยและในโลกนี้นะครับมีความงามให้ท่านมาสัมผัสกันคุณผู้หญิงประทับใจมากน้อยแค่ไหน
อ๋อประทับใจมากค่ะ เพราะว่ามาที่นี่อ่าทุกช่วงปิดเทอมค่ะ
พาบุตรหลานมา
พาน้องๆมาค่ะ
อ่าอ่าอ่า
มาบางทีก็มากับครอบครัวค่ะ
เนาะ
ชอบที่นี่
มาจากไหนครับ
มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อ่าอำเภอ
อำเภอเมืองค่ะ
อ๋อครับครับครับที่บุรีรัมย์อาจจะไม่มีหรือมีน้อย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยโถ
ค่ะ ที่บุรีรัมย์จะมีเฉพาะสนามบอลค่ะ
<laughs> ใหญ่กว่าเขาอีกอ่า
สนามช้างอารีนา
ดาวไม่น้อยหน้าใครแล้วบุรีรัมย์เมืองรองเป็นเมืองหลักไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่มามากับน้องๆแล้วก็เพื่อนค่ะ
อ่า อืมอืม
ก็ประทับใจค่ะ ได้เดินไปถ่ายรูปชอบที่นี่ค่ะ
อ่า วันนี้ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับให้ความสนใจเข้ามาวันๆเนี่ยเยอะไหมครับหรือเดือนหนึ่งปีหนึ่งนี่เยอะไหม
คือ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะครับ คนไทยก็เยอะเพราะว่าช่วงเด็กปิดภาคเรียนครับ อย่างวันนี้ก็ตัวเลขอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเจ็ด คน
อืมอืม
ครับช่วงหยุดยาวที่ผ่านมาก็เกือบ สามพัน คน
อ่า
ครับ คือถ้าช่วงนี้ผมว่านักเที่ยวส่วนใหญ่จะเข้าหาธรรมชาติเข้าเที่ยวอุทยาน
ใช่
ผมว่านะฮะช่วงนี้ตัวเลขดูแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม
อ่า ครับ ความงามทราบกันอยู่แล้วแต่สิ่งที่ควรจะต้องเตือนนักท่องเที่ยวเวลามาที่เนี่ยนะครับปฏิบัติตัวอย่างไร
ก็คือถ้าเบื้องต้นนะครับเป็นไปได้เราอยากให้แวะตรงศูนย์ข้อมูลทางขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด่านฝั่ง ปากช่องหรือปราจีนบุรี
อืม
ว่าการเข้ามาอุทยานมีข้อห้าม แบบไหนบ้างอันไหนที่ได้ไหนไม่ได้อย่างเช่นห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาอุทยาน
อ่า อ่า
นะครับเบื้องต้นนะครับเพราะว่าอาจจะมีโรคระบาด
อ๋อ
จากสัตว์ที่เลี้ยงนำเข้ามาแล้วมาแพร่ในอุทยานในสัตว์ป่าซึ่งเราจะควบคุมไม่ได้
เนาะ
นะครับสองไม่ขับรถเร็วเพราะอะไรไม่ขับรถเร็ว
อ่า
นะครับสามไม่ทิ้งขยะเพราะอะไรไม่ทิ้งขยะเพราะว่าการทิ้งขยะ
อืม ครับครับ
กลิ่นอาหารที่ติดถุงพลาสติกอ่ะกลางคืนพวกสัตว์ป่ากวางเก้งได้กลิ่นมันจะเคี้ยวทั้งถุงพลาสติกเข้าไป
โอ้
แล้วทำให้ไม่ย่อยทำให้สัตว์ป่าถึงกับความตายได้ครับ
อ่าเด็กๆเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมอ่านะ แต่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  ดีใจที่ได้มานครราชสีมาอำเภอปากช่อง <laughs> ที่นี่มีน้ำตกน่ามองเทวสุวัตโอ้ดีจังเลยโอ้โอ้สามเชยเชิญมาน้ำตกเหวสุวัตดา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  ดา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  มาแล้วอยากจะมา เอ้ยชื่อว่าน้ำตกเหวสุวัต ที่สุด ภารกิจ ของ Ford Raptor คันนี้ก็สิ้นสุดลง ที่อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่ นะครับมันพาเราผ่านมาถึง สี่น้ำตกด้วยกันในการท่องเที่ยวแล้วก็ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงเนินอะไร มันไปได้อย่าง คล่องแคล่วแล้วก็ว่องไว สมกับ พ่องางอนตัวนี้นะครับ เขาใหญ่ Nation Park ทริป การเดินทาง ของเขาใหญ่ ด้วย Ford Raptor ก็จบสิ้นลง นะ <laughs> จะบอกให้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง